สวัสดีค่ะ นจพ.พาทัวร์วันนี้นะคะ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลริม อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน ดิฉันนางสาวชยาภาสุทธชัย นักพัฒนาชุมชน นจพ.และนายภูมิพัฒน์ม่วงสุข จ้างงานคนพิการตามมาตรา สามสิบห้า ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นส่วนของคนพิการ เจ็ด หัวข้อ และของนจพ.ห้า หัวข้อค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายภูมิพัฒน์ม่วงสุขความพิการทางการเคลื่อนไหว ได้รับการจ้างของบริษัทไมโมเทคจำกัด ปฏิบัติงานในองค์การบริหารส่วนตำบลริมเข้าสู่ปีที่แปด ความสุขความประทับใจในการทำงานได้พบปะผู้คนหลากหลายและบุคลากรและเจ้าหน้าที่ในองค์กรที่ให้ความรู้ความเอ็นดูด้วยความภาคภูมิใจใช้ได้ใช้ความรู้ความสามารถช่วยเหลือผู้อื่นและเพื่อนร่วมงาน การปฏิบัติงานในสำนักงาน เช่นการเขียนทะเบียนหนังสือรับหนังสือส่งการขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุขอเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดบริการคีย์ข้อมูลระบบสารสนเทศข่าวสารประชาสัมพันธ์บริการเดินหนังสือให้เจ้าหน้าที่เซ็นจัดเรียงเอกสารเข้าแฟ้มถ่ายเอกสารบริการผู้มาติดต่อบริการในสำนักงานเข้าร่วมประชุมอบรมต่างๆที่ได้รับ มอบหมายลงพื้นที่ชุมชนเยี่ยมผู้ประสบปัญหาทางสังคม ด้านอาชีพเสริม ของผมเป็นศิลปินพื้นบ้านขับซอล่องน่านรับงานแสดงต่างๆเช่นงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่งานทำบุญต่างๆซึ่งทำให้ผมมีรายได้จากการทำงานอาชีพเสริมในช่วงวันหยุดรายได้เสริมครั้งละประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทำให้ผมมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว เวลาว่างปลูกผักสวนครัวบริเวณพื้นที่ บ้าน การดูแลสุขภาพทานรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายเป็นประจำรักษาสุขภาพรักษาโรคประจำตัวตามแพทย์นัดอย่างต่อเนื่องและเข้าร่วมโครงการ เก้าสิบ วันมหัศจรรย์ของฉันและเข้าร่วมการสนับสนุน ของ องค์กรต่อไป ดังสุดท้ายนี้กับผมขอกราบขอบคุณบริษัทไมโมเทคจำกัดที่ทำที่ให้ผมมีงานทำและมีรายได้ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระครอบครัวผมจะนำเงินเหล่านี้เก็บและ ช่วยเหลือครอบครัวที่บ้าน ต่อไปครับขอขอบพระคุณครับ
แนะนำองค์กรค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลริมมีอำนาจหน้าที่ ในการดูแลและจัดทำบริการสาธารณะ และกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่น ตามหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืน กำหนดวิธีการดำเนินการตามภารกิจ ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แผนพัฒนาจังหวัด แผนพัฒนาอำเภอ แผนพัฒนาตำบล นโยบายของรัฐบาล และ นโยบายของผู้บริหารท้องถิ่นค่ะ พันธกิจเจ็ดด้านได้แก่ หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐาน สอง ด้านส่งเสริมคุณภาพชีวิต สาม ด้านจัดระเบียบชุมชน สังคมและความสงบเรียบร้อย สี่ ด้านการวางแผนและส่งเสริมการลงทุนพาณิชยกรรมและการท่องเที่ยว ห้า ด้านการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หก ด้านการศึกษาศิลปวัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น เจ็ด การบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีค่ะ การปฏิบัติงานของคนพิการ ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อหน่วยงานเป็นอย่างมากค่ะ ช่วยแบ่งเบาภาระให้กับเจ้าหน้าที่ในสำนักงานปลัดสำหรับน้องภูมิพัฒน์ที่เข้ามาทำงานกับองค์กรนะคะ ด้วยความทุ่มเทและตั้งใจทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ สนใจที่จะเรียนรู้งานที่ได้รับมอบหมาย มีใจรักงานบริการ กับประชาชนที่มาติดต่อ จะปฏิบัติงานด้านธุรการและด้านสารสนเทศค่ะ จึงทำให้เป็นที่รักและเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนะคะทำให้หน่วยงานมีสมรรถนะและประสิทธิภาพการดำเนินงานที่สูงขึ้นค่ะ การพัฒนาคนพิการหน่วยงานจะส่งเสริมพัฒนาด้านองค์ความรู้ค่ะ ด้วยการแนะนำแหล่งความรู้ให้ค้นคว้าด้วยตนเอง เรียนรู้ผ่านการมอบหมายงาน เพิ่มทักษะและความชำนาญด้วยการส่งเข้าอบรม ในงานที่เกี่ยวข้องและประชุมประจำเดือนของพนักงานค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ขอขอบพระคุณบริษัทไมโมเทคค่ะ ที่สนับสนุนการจ้างงานคนพิการให้ได้มอบโอกาสให้คนพิการรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า มีความภูมิใจที่มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขอให้กิจการของท่านเจริญรุ่งเรือง เติบโตอย่างมั่งคั่งและยั่งยืนค่ะ และขอขอบคุณบริษัทมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมที่ประสานงานดูแลช่วยเหลือคนพิการอย่างดียิ่งตลอดมาขอให้ทุกอย่างราบรื่นและปราศจากปัญหาอุปสรรคทั้งปวงค่ะขอขอบพระคุณค่ะ